สวัสดีครับ พบกับแม็กที่ช่อง Mcford Channel นะครับ พบกับแม็กพบกับรถหล่อๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะมีรุ่นขายดีนะครับ Open Cab XLS นะครับ ค่าตัว 799,000 บาทนะครับ คันนี้บอกเลยว่าความพิเศษแน่นอนนะครับ ใส่ชุด Hammer นะครับ หลังจากมีการเปิดตัว X Hammer นะครับในรุ่น4ประตูนะ คันนี้นะครับ Cab นะครับเราก็ติดตั้ง X Hammer แล้วของแท้ด้วยนะครับจาก Ford เรานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปชมรอบคันกันนะครับว่าติดเข้าไปแล้วนะหน้าตา Open Cab เดิมๆเนี่ยในรุ่น XLS เนี่ยเปลี่ยนไปแบบไหนนะครับเปลี่ยนไปขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับ ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วย ไปรับชมกันครับ วันนี้นะครับแม็กจะพามาชมนะครับ Cab นะครับ XLS ราคาค่าตัว 799,000 บาทนะครับ แต่ว่าหน้าตามีการเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหม คันนี้นะครับมีการใส่ชุดแต่ง X Hammer แล้วนะครับนะจะมาเขาเรียกว่าพามาชมนะครับว่าตัว Cab นะครับก็สามารถแต่งเป็นชุด X Hammer ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาชมรอบคันกันนะครับกับ Open Cab XLS นะครับค่าตัว 799,000 บาทนะครับแต่งชุด Hammer นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเลยนะครับ มาชมกันครับว่าแต่งอะไรเพิ่มเติมกันเข้าไปบ้างครับ ด้านบนนะครับ ในส่วนของ ฝากระโปรงนะครับ มีการติดตั้งนะครับ ตัวอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะครับ ตัวอะคริลิกนะ แปะคำว่า Ranger นะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับ มีการใส่ฟอนต์ FORD นะครับ กระจังหน้าเดิมของเขาจะเป็นสีเทานะครับ ที่เป็นโลโก้ Ford นะครับ คันนี้นะครับเป็นชุดแต่งของแท้นะ กระจังหน้าแท้ของ X Hammer นะครับ ก็จะได้ FORD สีดำเงานะครับ ตัดกับสีตัวรถหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่คือกระจังหน้าเดิมนะครับของตัวชุด X Hammer นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ไฟหน้านะครับ ใส่ข้อไฟหน้ามาเป็นสีดำนะครับ ไฟ daytime นะครับส่องเวลากลางวันนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ในรุ่นนี้นะครับในรุ่น Cab นะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ เป็นไฟหลอดหรือไฟฮาโลเจนมาแล้วนะครับคันนี้นะ แปรผันตามพวงมาลัยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะยังมีห่วงลากจูงมาให้นะครับ ฝั่งผู้โดยสารหนึ่งห่วงนะครับ หล่อนะครับแล้วก็เท่น่าใช้มากๆนะครับ ซุ้มล้อนะครับขนาด 3 นิ้วเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะ หน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ แล้วก็โช้คอัพนะครับเป็นโช้ค twin tube นะครับในรุ่นนี้นะ แล้วก็คันนี้นะครับจากแม็กเดิมนะครับเป็นล้ออลลอยขอบ 17 นะครับ สีโครเมียมนะครับ คันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแม็กนะครับในรุ่นของเขาเหมือนกันนะเป็นแม็กสีดำหล่อๆนะครับ จับคู่มากับยาง Bridgestone นะครับ แม็กสีดำนะครับนี่ หล่อๆเลยนะครับ อันนี้แต่งเหมือนตัว X Hammer เลยนะครับ แจ้งลูกค้าก่อน เหมือนเลยนะ แม็กนะครับเป็นขอบ 17 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับเขาเรียกว่าตัว AdBlue นะครับนี่ ตัวโลโก้นะครับที่เป็นคำว่าสปอร์ตนะครับไม่ใช่เทอร์โบนะครับหรือ bi-turbo เนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้นะ ฟิล์มนะครับก็เลือกเปอร์เซ็นต์ได้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ40 60 80นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับตัวกระจกมองข้างนะครับตัวพับกระจกนะครับจะเป็น พับมือนะครับส่วนตัว ปรับเลนนะครับก็จะเป็นปรับเลนแบบไฟฟ้านะครับนะ นี่ กันศาสตร์ก็ติดให้เรียบร้อยนะครับอ่ะอีกหนึ่งจุดนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ rack หลังคานะครับเป็นของ Hamer เลย นะครับนี่เป็นของแท้นะ เป็นของแท้นะครับใช้งานได้จริงแข็งแรงทนทานนะครับ นอกจากตัว X Hammer ที่เปิดตัวไปนะครับในรุ่น4ประตูนะครับคันนี้ก็แต่งมาให้ดูแล้วนะ XLS นะครับแคปสามารถติดตั้งได้นะครับ บันไดนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ roll bar นะครับ roll bar เหล็กนะครับเป็นของ Hamer นะครับอันนี้ก็ของแท้เหมือนกันติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะครับ นี่ ใช้งานง่ายนะครับแข็งแรงทนทานแล้วก็คันนี้นะครับเราไขน็อตเข้าไปนะวันนี้ให้ลูกค้าดูชัดๆเลยนะครับจากปกติเนี่ย บางที่เราต้องเจาะใช่ไหม ถ้าเป็นบางตัวเนี่ยมันก็จะไขไม่ได้นะบางตัวก็ต้องเจาะนะครับอันนี้ก็แจ้งลูกค้าก่อนนะ นี่แข็งแรงทนทานเลย Hamer นะครับ ช่วงล่างนะครับเป็นโช้คไขว้แยกออกมาจากตัวถังนะครับหรือเชสซีนะทำให้รถทรงตัวดีนะครับเข้าโค้งดีนะครับนะยึดเกาะถนนได้ดีมีประสิทธิภาพมากนะครับ บันไดข้างนะครับตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้100กิโลเลยนะครับเดิมๆมาในรุ่นนี้มีให้แล้วนะครับหลังๆนะเป็นตัวเขาเรียกว่า 2024 นะครับก็จะมีมาให้แล้วนะครับ liner นะครับของเดิมของ Ford เลยนะของแท้นะเราก็ติดตั้งให้นะครับนี่ FORD เลยนะครับคันนี้นะมีการติดตั้งนะครับ โช้คอัพนะครับแบบผ่อนแรงนะ คันนี้ก็สามารถเปิดใช้งานได้จริงนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงมือเปิดนะครับโลโก้ Ford นะครับมาพร้อมกับกล้องกะระยะนะครับ sync กับหน้าจอ 10.1 นิ้วด้านในนะครับสติกเกอร์ XLS นะครับแล้วก็สติกเกอร์แปะเพิ่มเติมคำว่า Ranger นะครับส่วนไฟท้ายนะครับเราใส่ข้อไฟท้ายเข้ามานะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับเป็น Full LED นะครับเปลี่ยนไฟท้ายมาเป็นปีกผีเสื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับกันชนท้ายมีให้แล้วนะครับในรุ่นนี้นะ เป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดสีขาวนะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนมีให้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝาท้ายนิดนึงแบบผ่อนแรงนะครับ นี่ มือเดียวเลยใช้งานง่าย นะครับ ฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ เดี๋ยวมาดู ภายในห้องโดยสารแคปนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวพามาชม สวยมากนะครับคันนี้พอแต่งออกมาแล้วหล่อมากๆ คันนี้นะครับเป็น Airbag 2 ลูกนะเบาะนะครับจะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะส่วนด้านหลังนะครับเบาะแคปนะครับก็เป็นเบาะหนังนะครับ เราปูพรมให้ลูกค้าแล้วนะของเดิมก็คืนให้นะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์นะของเดิมนะคืนให้นะครับ กระจกมองหลังนะครับคันนี้มีการติดตั้งกล้องหน้ารถมาแล้วนะครับนี่ก็เดินสายให้เรียบร้อยนะครับ คอนโซลหน้านะครับเป็นสี two-tone นะสีดำนะครับตัดสีเทานะครับจอกลางขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A นะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับช่อง Type C มีให้USB มีให้นะครับปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับสามารถปรับโหมดได้ถึง 4 โหมดเลยนะครับหัวเกียร์ อัตโนมัติแบบสั้น 6 สปีดนะครับช่องวางแก้วน้ำเบรกมือแบบคันโยกนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% เลยปรับระดับได้ถึง 4 ระดับเลยนะครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอด้านหลังขนาด 8 นิ้วนะครับแบบเมนูภาษาไทยนะแจ้งในเรื่องของระยะทางความร้อนน้ำมันนะครับนี่แจ้งหมดเลยดูง่ายนะครับสบายตาด้วยนะครับกุญแจรีโมทแบบไขนะครับแล้วก็ ไฟหน้านะครับแบบออโต้นะสามารถปรับระดับไฟหน้าได้ด้วยนะครับ นี่คันนี้นะครับก็ติดตั้ง scuff plate นะครับเป็น Ford Performance หล่อๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถแคปใช้งานนะครับนะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็แนะนำเป็นรุ่น XL Plus นะครับถ้าใครมองหาเกียร์ออโต้อยู่นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับกับรุ่นนี้นะ Open Cab นะครับ XLS นะครับค่าตัว 799,000 บาทครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการพาชมรอบคันนะครับชุด X Hammer นะครับกับ Open Cab XLS นะครับบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นและแคมเปญนะครับมีให้ลูกค้าจับจองแน่นอนนะครับใครชอบรถแต่งนะครับเราจัดให้ใครชอบโปรโมชั่นแรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะครับหรือว่าทางด้านดอกเบี้ยนะแอบกระซิบนิดนึงนะครับในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับลูกค้าท่านใดมีแผนจะใช้รถนะครับนะทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญก่อนนะครับยังไงแม็กแจ้งรายละเอียดชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็เรานะครับมีบริการนะครับส่งรถถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับแล้วก็จองออนไลน์นะครับจองผ่านบริษัทปลอดภัย 100% ด้วยนะครับมีการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับว่าโปรดีโปรแรงนะครับใครต้องการเป็นเจ้าของไม่ว่าจะเป็นแคปนะครับหรือ 4 ประตูนะครับหรือรถยนต์ 7 ที่นั่งนะครับทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญก่อนนะครับยังไงนะครับก็ฝาก Open Cab นะครับ XLS แต่งชุด Hammer นะครับ 6 สปีดคันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนนะครับรุ่นไหนติดตามครับคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ